รักต่างศาสนาหนุ่มสาวพิสูจน์รักแท้แอบคบมา 12 ปีทลายกำแพงศาสนาทนคำครหารักไปไม่รอดแจ้งดราม่าชาวมุสลิมไปงานบวชวันนี้ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวของผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งค่ะที่ได้โพสต์คลิปเรื่องราวความรักต่างศาสนากันนะคะโดยฝ่ายหญิงซึ่งเป็นชาวมุสลิมเธอได้เดินทางไปงานบวชฝ่ายชายซึ่งเป็นชาวพุทธค่ะพร้อมทั้งเธอได้ระบุแคปชั่นด้วยนะคะว่าเรื่องราวความรักต่างศาสนาที่ทำให้หัวใจพองโต ซึ่งเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคมค่ะนางสาวฮายาตีหรือคุณตีและนายขวัญพรหรือคุณต้นเปิดใจกับ khaosod ออนไลน์นะคะโดยคุณตีเล่าว่าทั้งคู่เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เข้าเรียนมหาวิทยาลัยในปี 2552 จากนั้นก็เป็นเพื่อนกันเรื่อยมาค่ะทำกิจกรรมร่วมกันมาโดยตลอดก่อนจะเริ่มคบกันเป็นแฟนในปี 2554 และตอนนี้ก็แต่งงานเป็นสามีภรรยากันแล้วโดยทั้งคู่คบกันมากว่า 12 ปีเลยนะคะคุณตียอมรับนะคะว่าความแตกต่างด้านศาสนาถือว่าเป็นอุปสรรคในความรักของทั้งคู่ทั้งเสียงจากคนรอบข้างโดยเฉพาะครอบครัวที่รับไม่ได้ที่รักกันนอกจากนี้ยังรวมถึงการใช้ชีวิตด้วยกันที่จะต้องมีการปรับตัวค่อนข้างมากเลยทีเดียวส่วนเรื่องการที่ชาวมุสลิมเข้าไปงานบวชได้หรือไม่นั้นคุณตีบอกนะคะว่าตนมองว่าเป็นเรื่องของเจตนาของเรามากกว่าหากเราเข้าไปดูวัดไปดูสถาปัตยกรรมแต่ไม่ได้ไปไหว้คุณตีก็มองว่ามันไม่ผิดนะคะเช่นเดียวกับการไปงานบวชเนื่องจากตนอยากไปดูอยากไปอยู่ในโมเมนต์การบวชของแฟนของตนรวมถึงยังเป็นวันสำคัญที่แฟนจะเปิดตัวของเธอให้กับครอบครัวได้รู้จักเป็นครั้งแรกด้วยแต่ตอนทำพิธีเธอไม่ได้เข้าไปร่วมเลยด้านคุณต้นบอกนะคะว่าคุณต้นอดทนรอเวลามากว่า 12 ปีเพื่อพิสูจน์และหาจังหวะที่เหมาะสมในการเปิดเผยกับที่บ้านเรื่องความสัมพันธ์ของคุณต้นและภรรยาเพราะคุณต้นรู้ดีว่าคนที่บ้านเป็นอย่างไรโดยคุณต้นตั้งใจว่าจะเปิดเผยกับแม่ในวันที่คุณต้นบวชให้แม่ในตอนแรกคุณต้นคิดว่าแม่จะต้องรับไม่ได้อย่างแน่นอนเพราะแม่มีปมเรื่องที่พ่อไปแต่งงานกับชาวมุสลิมคุณต้นก็กลัวว่าแม่จะเสียใจ แต่ปรากฏว่าแม่ของคุณต้นไม่ได้โกรธและรับได้ซึ่งคุณต้นก็คิดว่ามันคงเป็นเวลาที่เหมาะสมเพราะถ้าหากคุณต้นบอกแม่ตอนที่คบกันได้แค่1ปีหรือแค่5ปีสถานการณ์ก็อาจจะเปลี่ยนไปนอกจากนี้คุณต้นยังเปิดเผยกับแม่ถึงแผนในอนาคตว่าจะมีการเปลี่ยนศาสนาหลังจากสึกได้1เดือนแต่งงานสร้างครอบครัวและมีลูกจึงทำให้คุณแม่สบายใจไม่มีเรื่องอะไรให้เป็นห่วงคุณต้นรู้อยู่แล้วว่าการที่จะรักกับชาวมุสลิมจะต้องเปลี่ยนศาสนาเลยเคลียร์ของทางฝั่งศาสนาพุทธบวชให้แม่เรียบร้อยทำให้เต็มที่จะได้ไม่เสียใจทีหลังหลังจากสึก1เดือนคุณต้นก็จะทำการเปลี่ยนศาสนาในตอนแรกคุณต้นคิดว่าทางครอบครัวจะไม่โอเค ซึ่งคุณต้นยังบอกอีกนะคะว่าตอนที่คุณต้นทำการเปลี่ยนศาสนา คุณต้นก็พาแม่และเพื่อนไปด้วย เพราะถือว่าเป็นวันสำคัญที่คุณต้นจะทำการเปลี่ยนผ่านศาสนา แต่กลับกลายเป็นว่าวันนั้นแม่มีความสุข ถ่ายคลิปตลอดเวลา support ลูกมากๆ อีกทั้งยังมีการแอบไปทำการบ้านถึงการเปลี่ยนศาสนามาด้วยทำให้คุณต้นรู้สึกดีมากๆเลย ส่วนคุณตีบอกว่าตลอดระยะเวลา 12 ปีของการพบกันนั้น ทั้งพี่ๆน้องๆเพื่อนมหาวิทยาลัยที่รับรู้มาโดยตลอด แต่ก็จะมีเสียงจากคนรอบข้างที่คิดว่าคุณต้นและคุณตีคบกันได้ไม่นานแน่ๆ เดี๋ยวก็เลิกกันไปกันไม่รอดหรอก น้อยมากที่จะยินดีกับเราทั้งสองคน มีแต่คนแอนตี้ด้วยซ้ำ โดยเฉพาะครอบครัวที่ไม่รู้ว่าเราคบกัน คุณตียังบอกว่าสำหรับใครที่อยู่ในสถานะคล้ายกับคู่ของต้น คุณตีบอกว่าเชื่อว่าถ้ารักกันจริงๆ ความรักและเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ ที่สำคัญต้องอยู่ในช่วงเวลาและโอกาสที่เหมาะสมด้วย ซึ่งถ้าหากว่าทำทุกอย่างถูกต้องตามศาสนา ก็ไม่มีอะไรยุ่งยาก และจะผ่านไปได้อย่างราบรื่นอย่างแน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ